หรือปากรถเกี่ยว รถของผู้ช่วยวันชัยบ้านสวนมอนตำบลหนองโนอำเภอเมืองจังหวัดสารคามค่ะคันนี้เป็นครอบครัวเกียวดันพันไร่ของเรานะคะ เกี่ยวข้าว นาปีเสร็จก็ตัดสินใจขยายปากต่อค่ะ แต่งครบเซตเลยทีนี้ ทีมช่างของเรากำลังรื้อแล้วก็รอรถขนส่งมา สนใจอยากตกแต่งรถเกี่ยวก็โทรเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนคร เรายินดีบริการทั้งในและนอกสถานที่ ต้องขอขอบคุณกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม ที่เข้ามาขอบคุณจริงๆ เป็นกำลังใจให้กับทีมช่าง ขอบคุณสำหรับคำติชมต่างๆที่เข้ามา ต้องแก้ไขยังไงเราก็พร้อมรับคำติชม รับคำเสนอแนะจากลูกค้า เดี๋ยวเราจะไปดูการรื้อปาก คันที่สองต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ทีมช่างอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนคร เราอยู่ที่รถเกี่ยวรุ่น ดี ซี เจ็ดสิบ ของผู้ช่วยวันชัยบ้านสวนมอน ตำบลหนองโน อำเภอเมืองจังหวัดสารคามนะคะ ผู้ช่วยวันชัยเนี่ยเป็นลูกค้า ครอบครัวเกี่ยวดันพันไร่ของเรารอบเมื่อกี้ก็คือมาติดเกี่ยวดัน
ครับ
โทสเตอร์ แล้วก็ทำสายพานคู่ แล้วก็ไปใช้ผู้ช่วยได้ไปเกี่ยวแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วได้กี่ไร่ผลงานของอู่ทำออกมาถูกใจไหมสมควรปรับปรุงตรงไหนไหมคะ
อ๋อการใช้งานถือว่าดีครับแล้วก็ระบบลำเลียงเขามัน คือมันลื่นดีครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในงานเร็ว
หน่วยงานเร็ว
ครับ ประหยัดน้ำมัน
ค่ะ
ครับสิ่งที่ปรับปรุงก็แต่ตอนนี้ก็คือว่าดีอยู่ครับ
ค่ะก็คือบ่อ่า
ครับ
บ่ต้องปรับปรุง
ครับ
<laughs> ก็ขอบคุณผู้ช่วยหลายๆที่ประทับใจปะคะ
ประทับใจครับ
ค่ะ ก็เลยตัดสินใจ
ครับ
ตัดสินใจขยายปากได้จักไรครับปีนี้
ได้หกร้อยครับ
จากแตะกอนประมาณจักไร
จาก จากแต่ก่อนมันรถสองคันก็ประมาณพันไร่ตัวตัวนี้มันก็บ่หลายนะครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อแตะกอนรถสองคัน
ครับ
วันนี้รถคันหนึ่ง
คันหนึ่งเนี่ยหกร้อยก็ถือว่า
ได้หกร้อย
อาจจะหลายกว่าครับ
ก็ได้หลายกว่าโอเคค่ะเมื่อนี้ก็คือผู้ช่วยนะตัดสินใจขยายปากกับเราจองคิวขยายปากเอ่อก็มาเก็บเอาเป็นคันที่เจ็ด
ครับ
เป็นคันที่เจ็ดของเริ่มฤดูกาล วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยมากๆค่ะเดี๋ยวเป็นครอบครัวเกียวดันพันไร่เหมือนผู้ช่วยวันชัยนะคะโทรหาเจได้
ครับ
ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ